โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่อง การหวนคืนของเซียนสวรรค์ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกๆคน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในเมื่อทุกคนมาถึงที่นี่แล้วก็เข้าไปข้างในกันเถอะ เข้าไปเลย ฮะ พวกนายคิดจะทำอะไรกันเหรอ ฉันจะทำให้แกได้รู้ว่าผลของการที่แกมากวนตีนฉันมันเป็นยังไง ลุยเลย แต่ไม่ต้องเล่นมันถึงตายล่ะ แค่สั่งสอนมันก็พอ ฝีมือไม่เลวนี่หว่า เอาชนะพวกเขาทั้งสองคนได้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแกถึงดูมั่นใจนะ งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันจะแสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงมันเป็นยังไง พลังวิญญาณ ไม่สิ พลังนี่มันอ่อนแอเกินกว่าจะเรียกว่าพลังวิญญาณได้ ว่าแต่ช่วงเวลานี้มีผู้ฝึกวิชาเซียนอยู่ในโลกด้วยเหรอ ว้าว ไม่คิดเลยว่าพี่เยจะเป็นผู้ฝึกวิทยายุทธด้วย ดูจากภายนอกเขาน่าจะอยู่ในระดับอาจารย์แล้วนั่นเนี่ย ผู้ฝึกวิทยายุทธระดับอาจารย์ ถึงเวลาตายแล้วไอชาติชั่ว นี่มันอะไรกัน นี่เหรอวะที่แกเรียกว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง เฉินม่อ แกปล่อยพี่เยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยเขาไปได้สิ แต่ก่อนหน้านั้น เฮ้อ เฉินม่อ แกบังอาจทำลายจุดปานของฉัน ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ต่อให้ฉันตายก็จะเป็นผีมาหลอกหลอนแก ไม่ต้องห่วงนะ การแสดงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง พูดมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น พ่อครับ จุดปานของลูกเยถูกทำลายโดยลูกชายของน้องสี่ครับ เขากลายเป็นคนพิการไปแล้ว ไอเด็กเวรนั่นมันกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน หลี่หู รีบส่งคนไปเอาตัวน้องสาวของเจ้ากับเฉินม่อมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ได้ครับท่านพ่อ ไม่จำเป็นหรอกครับ ผมอยู่ที่นี่แล้ว